ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่างรักหมู่ อยู่ฝั่งไทยเด้ตอน เห็นรถกระบะซิ่งคันนี้เนาะครับเนาะ สงสัยมาหลายเทื่อคือกันว่า รถประเภทนี้เขาเจ้าใส่น้ำหนักได้จักตัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับว่าใส่ได้หลายปานใด เคยสงสัยกันว่ารถแบบนี้ใส่น้ำหนักได้หลายปานใด พอเข้าไปถามถึงกับทึ่งเลยครับ แล่นผมก็บ่ค่อยถามนะ ผมนึกว่าแต่เขาสิได้แล่นเทื่อละตันกว่า 2 ตันหนึ่ง บัดมาเบิ่งแท้ๆ ป๊าด 6 ตันว่าติ ใส่มันเจ้าของบ่ครับนี่ 6 ตันนี่ มัน ฮะ
มันลาน
มันลาน ไปส่งไสนี่
สามขานี่
สามขาที่เป็นลานมันหรือเป็นโรงแป้ง มันลานเป็นโรงแป้ง ใส่ได้ 5 ตัน โอ้ บ่ธรรมดาเด้เนาะ
อุ้ย 5 ตันกว่านั่นแหละ
5 ตัน 6 ตันไหม เพิ่นว่า 5 ตัน 6 ตันเด้อไหม ป๊าด เบิ่งเพลาหยังนี่ เพลา บ่ล่ะ น่าเชื่อ ผมเบิ่งด้วยสายตาว่าแม่นตัน 2 ตันเด้ ได้หลายกว่าอีตันเด้อไหม ป๊าด มันลานเป็นโรงแป้ง เบิ่งเพลาดู เบิ่งเพลาดู พุ้นน่ะ แหนบ คักก็รถหกล้อ รถแหนบไหม โอ้ โช้คสองอัน สามอันเป็นไหมโช้คไหม สุดยอดเลยครับ อีซูซุรุ่นนี้ไหม นี่ฮะ แล่นระยะไกลนี่ ใส่ 6 ตันได้ ป๊าด ผมบ่น่าเชื่อเลย ผมเบิ่งด้วยสายตา ผมว่ามันบ่เกิน 3 ตันได้อย่างหลายนี่วะ
ว่าเขาวิ่ง 5 ตันครึ่ง 5 ตัน
โอ้โธ่
ถ้าไปรับจ้างมันไม่คุ้ม
บ่คุ้มแม่นบ่ อันนี้เขาให้จังได๋แก่มัน
ตันละ 200
ตันละ 200 ตันละ 200 จักกิโลครับ 200 ตันหนึ่ง
ระยะทาง
ครับ
60-70 โล
200 2 6 12 พันกว่าบาท โอ้ มันลานเนาะ โอ้
นี่ใส่รถพ่วงอย่างนี้มันเริ่มน้อย เริ่มจะหมดแล้วก็เลย
เจ้าพ่วงเจ้าของนี่
พ่วง
โอ้
พ่วง
ก็เลยเอารถน้อยมาใส่
มันน้อยแล้ว
โอ้ ผมนึกว่าแต่อันแล่น ผมเห็นแต่เขาแล่นแกบ แล่นแกบ สูงเลย
สูงมันเบา
เจ้ 4 ตันนี่เนาะ อย่างหลาย 3-4 ตันเนาะ มันนี่ถ้ามันแล่นลานตันละ 200 60 โลนี่ก็เติมน้ำมันไปกลับบ่เกิน 300 แล้ว ประมาณนี้เนาะ เหลือ 900 ค่าอยู่ค่ากินเหลือ แล่นมื้อหนึ่งได้หลายเที่ยวเด้เนาะ โอ้ เดือนหนึ่ง มื้อหนึ่งสามเที่ยว มื้อหนึ่งสามเที่ยว เที่ยวละ 800 พอแล้ว 3 7 3 8 24 มื้อหนึ่งสามเที่ยว หักแล้วค่าอยู่ค่ากินเนี่ยบ่ต่ำกว่า 800 เที่ยวหนึ่ง เอ้า รถนี่เขาต่อออกมาจากในศูนย์เลยบ่ หรือเฮาไปสั่งเฮ็ดเอง ทำเอง
ผมนี่เอามานานแล้ว 8 ปี 9 ปีแล้ว
เจ้
แต่ก่อนศูนย์ยังไม่ทำ ศูนย์เพิ่งมาเริ่มทำไม่กี่ปีนี้
ครับ หางานเก่งพร้อม
ผมวิ่งเฉพาะมัน ชาวบ้านไม่มีมันก็ไม่ได้วิ่งจอด
แม่นบ่
ครับ ไม่ได้วิ่งทางอื่น กันมีหลายลาน มีลานนู้นเรียก ลานนี้เรียก
เจ้ อยู่ในมุกดาหารเลยเจ้
มุกดาหารแถวเส้นสามขัวดงเย็นน่ะเยอะ มาทานมัน
โอ้ สุดยอดเลย ลงยูทูบ ขอบคุณหลายๆ ครับ <laughs> ถ้ามีผู้ใดสนใจอาชีพนี้
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ้อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน